ขอให้ทุกคนประสบแต่โชคดีมีโชคมีลาภกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ได้สิบสองวัดนะคะ
จ้ะจ้ะโอ้ยเมตตาโมทนาบุญด้วยนะคะ
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เริ่มต้นด้วยกันที่มาที่ตำหนักพ่อปู่อือลือนะคะ เป็นพ่อปู่อือลือพญานาคนะคะ เดี๋ยวเราจะไหว้ท่านก่อน แล้วก็จะลงเรือไปที่เกาะดอนโพ จากนั้นเราจะไปขึ้นถ้ำนาคากันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรขอเลิกให้แบบเดินทางได้ปลอดภัยอะไรก่อนนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ
ก็ตรงนี้ก็มันเป็นที่ safety นะครับผม safety ทางด้านด้านโควิด
ได้นำเครื่องบวงสรวงมาถวาย
นี่ครับแอลกอฮอล์ฉีดก่อนที่จะเข้า ศาล บรรยากาศภายในก็จะเป็นประมาณนี้
ผลไม้รากไม้ พวงมาลัย พานหมากพลู น้ำแดงน้ำเปล่า บายศรี บายศรีปากน้ำ ขนมหวาน ขออัญเชิญ องค์พญานาคราช
ก็ตรงนี้ก็มัน เป็นที่ safety นะครับผม safety ทางด้านด้านโควิดนี่ครับแอลกอฮอล์ฉีดก่อนที่จะเข้า
ได้นำเครื่องบวงสรวงมาถวายต้ม
ศาล บรรยากาศภายในก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs>
ผลไม้รากไม้ พวงมาลัย พานหมากพลู น้ำแดงน้ำเปล่า บายศรี บายศรีปากน้ำ ขนมหวาน ขออัญเชิญ องค์พญานาคราช
ไปไปไหว้กัน
หาลาโภ ปิโยนาคะ สังฆ
เมื่อกี้เราก็ได้ ถวายพานบายศรีแล้วก็ไหว้พ่อปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเกาะดอนโพกันต่อค่ะ ขอให้ทุกคนประสบแต่โชคดีมีโชคมีลาภกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ผมบำเพ็ญเพียรมาขอปู่ย่าตายายที่ได้ฝากไว้ขอเพื่อที่จะได้ไปคิดไปสร้างขอเปิดจะดุสะดมสี่ขุนเวียงขุนวังขุนคลังขุนตาขอเปิดดวงตาเห็นธรรมดวงแก้วธรรมยานแสงสว่างดวงตาจิตใสเหมือนแก้วมณีทองขอตั้งแก้วขอตั้ง
ได้สิบสองวัดนะคะ
จ้าจ้าโอ้ยเมตตาโมทนาบุญด้วยนะคะ
กะว่าถวายสังฆทานไปเรื่อยๆก็ครบแล้วก็ขึ้นได้มา
สาธุด้วยครับสาธุ
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็มีธูปเทียน
จ้า
ผลไม้มงคลทางนี้ค่ะ เพิ่มสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ
จ้า เมตตาให้ ยี่สิบล้านนะคะพอดีวันนี้วันพระขอพรจากญาติจากปู่นะคะ จ้า อันนี้ร้อยร้อยเก้าเก้าจ้าธูปเทียนหยดนี่นะคะ
ชุดละยี่สิบบาท
ตัวละยี่สิบบาทค่ะ
อืม
เลือกมาสิคะ
เพื่อนๆคะตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแม่ติ๋มนะคะ เรากำลังจะนั่งเรือไปเกาะดอนโพนะเออเราจะไปไหว้ที่วังพญานาคชาวบ้านบอกว่าตรงนั้นนะเชื่อกันว่าเป็นวังของปู่อือลือนะคะ เราก็จะไปไหว้ท่านแล้วก็วันนี้เป็นวันพระเราก็จะเอาหมากพลูธูปเทียนไปไหว้สักการะนะคะ แล้วก็ขอพรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นู่นกันนะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะ เดี๋ยวเรามีปลาอะไรไปปล่อยด้วย นี่เราอยู่บนเรือ ทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ลุงพร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะออกเรือแล้วครับ นี่ครับ ที่นะครับคนขับเรือ
มาแล้วเหรอ โอ้ย
ครับทุกคนตอนนี้เรือก็พร้อมออกแล้วครับ นี่เป็นของพี่เขาที่อยู่ด้านหลัง นำมาถวาย
หันทางนี้ ลองหันหันหัน
ปล่อยปลาอะไรเมื่อกี้ครับทุกคน ตั้งจิตอธิษฐานนะ ทำสมาธิครับผม คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนา ทุกคนอาจจะมีลมเข้ากล้องด้วยนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าตอนที่ผมยืนอยู่มีลม มีลมเย็นสบายเลยครับ
ทำไง ไปแล้ว
ปล่อยได้เลย
ถ่ายรูปให้น้องหน่อย อ่าเรามาถึงเกาะดอนโพกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ที่ปู่อือลือที่วังพญานาคกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เขตห้ามล่าสัตว์ครับทุกคน แสดงว่าน่าจะมีสัตว์ป่าอยู่บนเกาะนี้ด้วยครับ นี่ที่บอกว่าเป็นเกาะเพราะว่าล้อมรอบด้วยน้ำครับ ถ่ายให้ทุกคนดู นี่ก็เป็นบรรยากาศทางเข้านะครับทุกคน เดินมาเรื่อยๆ ก็เมื่อกี้ จะมีค่าทางเข้าอยู่ด้วยครับ ป้ายที่ถ่ายเมื่อกี้ คนละยี่สิบบาทครับผม มาถึงแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวเราขอพักแล้วก็ไหว้ก่อนนะคะ
อ๋อแม่ว่าจะไปดู ไม่พูดหรือว่า
ขอพรสาธุสาธุครับผม
ไปเตรียมตัวขึ้นถ้ำนาคากันเถอะค่ะ ไป เราอยู่บนเรือกำลังจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นถ้ำกันแล้วค่ะ จะรอดไม่รอดคะ
นี่ครับพี่คนขับเรือครับ
ยอดเลยครับ
เดี๋ยวรอสมาชิกมาพร้อมกัน
เรามาจากเกาะดอนโพเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงท่าเรือแม่ติ๋มแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถไปเตรียมตัวขึ้นถ้ำนะคะ ไปซื้อของกินนิดนึงแล้วก็จะไปขึ้นถ้ำกันค่ะ ติดตามคลิปถ้ำด้วยนะคะ บ๊ายบาย